สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE ครับ คลิปนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาชมรถที่กำลังได้รับกระแสนิยมในขณะนี้นะครับ ช่วงนี้ คนกำลัง นิยมนะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการในท้องตลาดมาก นั่นคือ 85 cc นะครับ 2 จังหวะ และรวมถึงตัวนี้ด้วย CRF 150 cc นะครับ CRF-R นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Motocross เหมาะสำหรับ น้องๆนะครับ อายุ 13 ถึง 15 ปี โดยที่วันนี้ครับ ผมเจอรถ น้องโมเดลพอดีนะครับ ซึ่งขี่ CRF 150R อยู่พอดีนะครับ ก็เลย แวะมารีวิวให้ท่านผู้ชมและผู้ติดตามได้รับชมกันนะครับ เริ่มจากตัวเครื่องนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะครับ Unicam ระบบจ่ายน้ำมันเป็นคาบูนะครับ นี่คือคาบู แล้วก็เป็นสตาร์ทเท้านะครับ คันนี้เป็นรถปี 2009 นะครับ แต่ว่า ตั้งแต่ปี 2009 จนถึงปี 2020 รถไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ เหมือนกัน เปลี่ยนแค่ลายกราฟิกสติกเกอร์ด้านนอกนะครับ เฟรมก็เป็นเฟรมเหล็กนะครับสำหรับ 150 cc โช้คหน้าหลังนะครับ สามารถ ปรับ rebound ปรับตัวคอมได้ด้านบนนะครับ แล้วก็ ด้านล่างปรับได้นะครับ โช้คหน้านะครับ โช้คหน้าเป็นโช้คหัวกลับแล้วนะครับ ปรับได้นะครับ Compression ด้านบนตัวนี้ใส่ตัวปล่อยลมมาแล้วนะครับคันนี้ คันนี้ได้ติด ตัววัดชั่วโมงมาด้วยนะครับ เพื่อ ในการซ่อมบำรุงการ maintenance นะครับ นี่คือหม้อน้ำครับ ขนาดล้อนะครับ ล้อหน้า ขนาด 19 นิ้วนะครับ อันนี้เรียกว่า 85 ล้อโตนะครับ คือรุ่น 85 2 จังหวะ จะแข่งร่วมกับ รถ 150 cc 4 จังหวะ ตามกติกาสากลนะครับ แล้วก็ขนาดล้อหลัง ขนาด 16 นิ้วนะครับ คันนี้เป็นท่อเดิมนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนท่อ แต่ว่าติดสติกเกอร์ของ FMF เข้าไปเพิ่มความสวยงาม ของแต่งภายนอกนะครับก็จะมี พักเท้าแต่งนะครับ แล้วก็ตุ๊กตาแฮนด์ด้านบนนะครับ แต่ง แฮนด์เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นแฮนด์ แลนทอนนะครับ Twin Wall เป็นแฮนด์อ้วนนั่นเอง รหัสแฮนด์นะครับ 923 แล้วก็ปลอกแฮนด์ของ ODI นะครับ รุ่น EMIC ไม่ต้องรัดลวดนะครับ ตัวนี้ผมขายอยู่นะครับ มือคลัตช์สามารถงอได้ นี่เป็น มือคลัตช์ที่เปลี่ยนมาแล้วนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง ตัวเครื่องฝั่งนี้นะครับ Unicam ตรงนี้คาบูนะครับ แล้วก็ตัวบนนี่คือ สวิตช์นะครับ เปิดปิดน้ำมัน ตัวนี้ก็เป็นดึงโช้คนะครับ สีดำเอาไว้เวลาสตาร์ทใหม่จอดนานๆ นี่ก็เป็นจุดเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้มีเกียร์ทั้งหมด 5 เกียร์นะครับ รถ4จังหวะจะมี 5 เกียร์ โซ่ แต่งมาแล้วนะครับ โซ่แต่ง สเตอร์แต่งนะครับ คันนี้ไม่ได้ขายนะครับที่ผมมารีวิวเพราะว่าช่วงนี้กำลังอยู่ใน กระแสนะครับ คนกำลังต้องการเอาไปแต่งเอาไปขี่เล่นนะครับ อาจจะเป็นกระแสมาจากทางอเมริกาครับทางเมืองนอก เอาไปแต่ง เปลี่ยนล้อครับ แล้วก็ ขี่ยกล้อเล่นกันนะครับ วันนี้ก็เลยนำมา ให้ท่านผู้ชมและผู้ติดตามได้รับชมกันสำหรับ ใครที่กำลังสนใจอยู่นะครับ คันนี้ไม่ได้ขายนะครับ นำมา รีวิวให้ท่านผู้ชมและผู้ติดตามได้รับชมกันครับ เจ้าของสตาร์ทโชว์นะครับ โอเค